Hello student พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ยังอยู่ในหน่วยที่ แปด นะคะ High up in the Sky วันนี้เราจะอ่านหนังสือหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กันเราจะมาดูกันว่า บนท้องฟ้ายังมีอะไรอีกที่เราน่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านกันนะคะ นักเรียนมาดูนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เรามาอ่านและแปลกัน เป็นการสนทนากันระหว่างคุณครูกับนักเรียน ซึ่งกำลังเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวอวกาศนะคะ มาดูคุณครูก่อนนะคะ Teacher students look out of the classroom window นักเรียนลองมองออกไปนอกหน้าต่างห้องเรียนดูสิ Name something that are far away from us and cannot be seen clearly และลองบอกชื่อสิ่งต่างๆ ที่มันไกลๆออกไปที่เราไม่สามารถมองได้ชัดเจนสิคะ นักเรียนคนที่หนึ่งก็ตอบว่า student one a bird and an airplane นกและเครื่องบินครับ นักเรียนคนที่สองก็บอกว่า a kite and trees ว่าวแล้วก็ต้นไม้ นี่หมายถึงสิ่งนี้ นักเรียนเขาตอบบอกว่าไกลๆมองไม่เห็นไม่เห็นชัดเจน คุณครูก็เลยตอบว่า พูดว่า if you have a pair of binoculars ก็คือกล้องส่องทางไกล ถ้าเธอมีกล้องส่องทางไกล you can see them clearly คุณก็จะเห็น เธอก็จะเห็นชัดเจนขึ้น But if you want to study the solar system แต่ถ้าพวกเธอต้องการจะศึกษาเกี่ยวกับระบบสุริยะ you have to use telescope พวกเธอจะต้องใช้กล้องดูดาวหรือกล้องโทรทรรศน์นะ to look at the sun and the planet เพื่อจะดูไปที่ส่องไปที่ดวงอาทิตย์แล้วก็ดาวเคราะห์ต่างๆ And who was the first man to go in space อ้าว แล้วเธอทราบไหมใครเป็นคนแรกที่ขึ้นไปในอวกาศ นักเรียนทุกคนตอบพร้อมกันเลยว่ายูริกาการิน คือชื่อของนักบินอวกาศที่เป็นคนแรก ครูบอกโอ้ excellent ยอดเยี่ยมมาก He was a Russian ยูริกาการินเขาเป็นชาวรัสเซียนะ Do you know the first living thing เธอรู้ไหมสิ่งมีชีวิตสิ่งแรก that was sent into space รู้ไหมสิ่งมีชีวิตอันแรกเลยที่ถูกส่งขึ้นไปในอวกาศ นักเรียนก็ตอบว่า โอ้ ไม่รู้ no we don't ไม่ไม่ทราบเลยครับ ไม่ทราบเลยค่ะ ครูก็ตอบว่า it was a Russian dog called Laika อ๋อ มันคือสุนัขของรัสเซียชื่อว่าไลกา สรุปนะคะนักเรียน ถ้าเราจะมองสิ่งใดที่ไกลๆออกไปให้ชัดเจนเราก็จะใช้กล้องส่องทางไกล แต่ถ้าเราจะศึกษาดวงดาวบนท้องฟ้าหรือระบบสุริยะเราก็ใช้กล้องโทรทรรศน์หรือเราเรียกว่ากล้องดูดาวนั่นเองนะคะ เพราะมันไกลมาก มนุษย์อวกาศคนแรกที่ขึ้นไปในอวกาศ ก็คือยูริกาการินซึ่งเป็นชาวรัสเซีย และก็สิ่งมีชีวิตอีกสิ่งหนึ่งถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่นอกเหนือจากมนุษย์แล้วขึ้นไปครั้งแรกเลยก็คือสุนัขของชาวรัสเซีย ชื่อว่าไลกานะคะ วันนี้ครูให้นักเรียนได้หาคำศัพท์ใหม่สิบคำจากหนังสือหน้าหนึ่งร้อยสิบแปดพร้อมแปลลงสมุดนะคะ สวัสดีค่ะ